นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องการออกกำลังกายคือยาต้านความทุกข์ข้อความทวิตจาก James Clear ได้เขียนข้อความไว้ว่ายาต้านของวันที่ไม่ดีนั่นคือการออกกำลังกายอย่างสมดุลไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นโลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มนุษย์เราทุกคนก็จำเป็นจะต้องขยับเขยื้อนร่างกายบ้างเป็นประจำบางทีเหตุผลในการมีชีวิตอยู่ของคนทุกๆคนเนี่ยอาจจะมีการผิดแผกจากกันแต่แน่นอนสิ่งที่เหมือนกันทุกคนก็คือเราควรที่จะขยับเขยื้อนจิตใจขยับเขยื้อนร่างกายบ้างไม่ว่าจะเป็นการฝึกที่จะคิดฝึกจิตฝึกใจ สิ่งเหล่านี้มันช่วยให้เรามีความจรรโลงใจมากขึ้นมีความควรค่าแก่การงานสูงขึ้นตามซึ่งผมก็ยังเชื่อเสมอว่ามนุษย์เราทุกๆคนสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ตามสิ่งที่ตัวเองต้องการและปรารถนาเพียงแต่เราจะต้องมุ่งมั่นปรารถนาไปยังจุดที่ถูกต้องและสิ่งที่มันควรไม่เช่นนั้นชีวิตก็จะผิดแผกจากสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้มนุษย์ทุกคนจึงควรรู้ว่าเราควรจะไปทางไหนทิศทางสำคัญกว่าความเร็วเสมอถ้าเราไม่รู้จะทำอะไรในวันนี้จงออกกำลังกายคุณอยากเข้ายิมไหมตีแบดกับเพื่อนฝึกวิ่งจ็อกกิ้งฝึกวิ่งยาวหรือวิ่งแบบไหนก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเราสามารถจะประคับประคองร่างกายจิตใจนี้ต่อไปได้แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกกำลังกายอย่างน้อยความคิดหรือความรู้สึกเราก็จะถูกเบี่ยงเบนจากการที่เราจมปลักอยู่กับอารมณ์เดิมๆไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราทุกคนมีรักโลภโกรธหลงเป็นเรื่องปกติใครที่กำลังมีแฟนกำลังทะเลาะกับแฟนใครที่กำลังมีครอบครัวทะเลาะกับครอบครัวนั่นแหละจึงเป็นเหตุผลที่สำคัญยิ่งในการเรียนรู้ข้อหนึ่งว่าเราจะต้องตระหนักรู้ว่าเราควรทำอะไรในวันนี้จงรู้บางสิ่งดีกว่าไม่รู้อะไรเลยและก็จงรู้ชัดเมื่อถึงเวลาที่ควรรู้ชัดการไม่รู้ว่าเราควรทำอะไรในวันนี้จะสร้างความทุกข์ให้หนักหนาสาหัสมากกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้อีกผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการออกกำลังกายสามารถช่วยให้เราลดความทุกข์ในร่างกายได้ก็เพราะเมื่อร่างกายขยับเขยื้อนก็จะหลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งเป็นสารที่ทำให้มีความสุขแน่นอนว่าจะเป็นสารเอนโดรฟินโดพามีนสารสื่อประสาทต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขมากยิ่งขึ้นนี่คือฮอร์โมนนี่คืออารมณ์และอารมณ์เหล่านี้ก็ถูกขับเคลื่อนด้วยเหตุการณ์ต่างๆที่เรากำลังกระทำในทุกๆวันนี้ถ้าเราอยากที่จะมีความสุขเราจงสร้างสารเอนโดรฟินไม่ก็สารโดปามีนแต่แล้วการสร้างสารเหล่านี้เราจำเป็นจะต้องค่อยๆฝึกฝนร่างกายของเราไม่ใช่อยู่ดีๆจะไปบอกว่าโอเคเจ้าร่างกายจงหลั่งสารนี้สารนั้นมันจึงไม่สามารถเป็นฐานะที่ทำได้เลยหน้าที่ของทุกๆคนก็คือพยายามเข้าไปสู่กิจกรรมบางอย่างหรือการกระทำบางอย่างที่มีโอกาสสูงที่จะได้หลั่งสารเหล่านี้และขอให้กิจกรรมนั้นเป็นกิจกรรมที่ดีและสร้างเสริมประโยชน์ต่อตัวเองและผู้อื่นสืบไป แน่นอนมันมีกิจกรรมหลายกิจกรรมที่มันไม่ได้สร้างสรรค์เท่าไหร่นักแต่แล้วเราก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ไม่ดีเป็นกิจกรรมที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เราเกิดความผิดพลาดต่อร่างกายและจิตใจของเรามีหนำซ้ำเราก็ไม่เรียนรู้จักตัวเองและก็ร่างกายในสิ่งที่เราเป็นในทุกๆวันนี้เลยว่าเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิตสิ่งเหล่านี้เราต้องสอบทานตัวเองเรื่อยๆว่าสารสื่อประสาทต่างๆที่ทำให้เรามีความสุขเนี่ยมันก็มอบความทุกข์กับเราเช่นเดียวกันเราค่อยเรียนรู้จากชีวิตค่อยๆเข้าใจชีวิตว่าการออกกำลังกายอาจจะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราทุกคนจำเป็นต้องพึงกระทำไม่ใช่เราต้องเลือกกระทำถ้าวันนี้เราไม่เลือกที่จะออกกำลังกายมันก็หมายความว่าเราก็ไม่เลือกที่จะทำให้ร่างกายมีความแข็งแรงมากขึ้นมันอาจจะหมายความว่าเราไม่สามารถที่จะจัดการความทุกข์ในแต่ละวันได้อย่างทันท่วงทีเพราะอย่างนั้นการออกกำลังกายก็จะเป็นกิจกรรมที่ฆ่าเวลาได้ดีที่สุดอยู่ดีและได้ประโยชน์สูงที่สุดด้วยแต่ละวันชีวิตเราถูกขับเคลื่อนด้วยสารในร่างกายตลอดเวลาซึ่งเราจะมีความสุขได้โดยไม่กี่ครั้งในชีวิตถ้าเราไม่ยอมที่จะพยายามที่จะเรียนรู้จากร่างกายของตัวเองแน่นอนความสุขเนี่ยมันก็เหมือนการเสพติดสารสารหนึ่งตลอดเวลาถ้าเกิดสมมุติว่าเราออกกำลังกายบ่อยๆแล้วก็จะเสพติดการออกกำลังกายเรื่อยๆเพราะเราย่อมรู้อยู่แก่ใจว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยลดความทุกข์มันช่วยลดความเจ็บปวดมันช่วยลดอะไรบางอย่างในร่างกายของเราลงความมั่นใจจะเกิดขึ้นความภูมิใจตัวเองก็จะเป็นขั้นต่อมาสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำเราว่าถ้าวันนี้เราไม่ทำอะไรเลยธรรมชาติเราก็จะเพิกเฉยเราต่อไป สิ่งเหล่านี้วนลูปเดิมไม่วันจบสิ้นเพียงเพราะว่าเราไม่เคยจะเรียนรู้จะหยุดมันการหยุดวงจรอุบาทของชีวิตนั่นก็คือการเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองการเปลี่ยนแปลงความคิดและการเปลี่ยนแปลงคำพูดในสิ่งที่เราพูดในทุกๆวันถ้าเกิดสมมติเราไม่ยอมเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งผมก็ยังเชื่อเสมอว่าเราก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ต่อไป หากเราไม่ชอบออกกำลังกายอย่างน้อยที่สุดเราก็จำเป็นจะต้องไปเดินแกว่งแขนหรือว่าขยับขากันสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะได้ทำให้ร่างกายได้มีการหมุนเวียนมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการหมุนเวียนของโลหิตความดันหรือสิ่งต่างๆในร่างกายที่กำลังหล่อหลอมให้เราเป็นในทุกๆวันนี้แน่นอนเราต้องมีการขยับเขยื้อนมีการเคลื่อนที่ทุกอย่างมันคือ pressure ที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาสิ่งที่กระตุ้นเตือนร่างกายของเรานั่นก็คือการที่เราเปลี่ยนแปลงร่างกายของตัวเองตลอดเวลานั่นเองมีคนหลายคนใช้ร่างกายหนักหน่วงบางคนมัวแต่ทำงานไม่ยอมดูแลตัวเองบางคนเป็นโรคภัยไข้เจ็บร้ายแรงก่อนถึงเวลาที่มันควรจะเป็นทุกสิ่งที่ผมพูดเหล่านี้ก็ล้วนแต่มีเหตุผลและสาเหตุหลักๆก็มาจากการที่เราไม่ดูแลตัวเองเท่าไหร่นักมันก็ส่งผลต่อชีวิตระยะยาวเท่ากับที่เราได้สร้างมันขึ้นมาเองเวลาทุกวันนี้เราใช้ไปกับอะไรถ้าเกิดสมมติเราไม่ดูแลร่างกายของเราเลยนั่นก็หมายความว่าเราไม่สามารถที่จะประคับประคองเรียนรู้และก็รับมือกับสิ่งที่มันควรจะเป็นได้เลยเพราะว่าถ้าเราอยากจะวางแผนชีวิตและก็มีอายุขัยที่ยืนยาวพอสมควรเราก็ควรที่จะเรียนรู้จักร่างกายของเราให้ดีที่สุดเพราะร่างกายของแต่ละคนไม่เท่ากันวันที่ไม่ดีนั้นเข้ามาหาเราทุกวันไม่มีวันหยุดเลยแต่ถ้าเราเรียนรู้ที่จะเข้าใจมัน มันก็สามารถทำให้เรายืนหยัดต่อสู้ได้ถ้าเราพร้อมเผชิญหน้ากับปัญหาสืบไป เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดที่สุดแล้วมันไม่ใช่การหนีปัญหาเลยการหนีปัญหากับการแก้ปัญหานั้นไม่เหมือนกันเพราะการหนีปัญหานั้นมันหมายความว่าเราพยายามเพิกเฉยมันแต่พอเราพยายามแก้ปัญหาพยายามขบคิดผมเชื่อเสมอว่าทุกๆครั้งที่ออกกำลังกายเนี่ยมันจะได้ไอเดียอะไรมาแก้ปัญหาในชีวิตตลอดเวลานั่นหมายความว่าถ้าเกิดสมมติเรามีความคิดที่โฟลว์มากขึ้นไอเดียก็จะเกิดมากขึ้นปัญญาก็จะตามมาในระหว่างที่เรามีสติสมาธิสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ความเกินจริงเลยมันพอที่จะเป็นไปได้และความเป็นไปได้นี้ก็อยู่ในกรอบที่แคบมากๆก็คือการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราทำในทุกๆวันจงเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนก่อนที่อะไรจะสายเกินแก้ปัญหานั้นไม่ใช่เป็นสิ่งที่แก้ไม่ได้ในทุกๆเรื่องปัญหาส่วนใหญ่แก้ได้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ต้องใช้เวลารวมถึงอาจจะต้องมีสิ่งบางสิ่งที่เราจะต้องผูกพันเข้าไปด้วยและนั่นแหละคือหน้าที่ของเราที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจว่าทุกๆการกระทำของเรามันส่งผลต่ออนาคตทั้งหมดทั้งสิ้นการยืนหยัดต่อสู้การเข้าใจปัญหารวมถึงการแก้ปัญหาอย่างถูกวิธีเนี่ยเป็นศิลปะในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริงอย่าเพิกเฉยสิ่งเหล่านี้เด็ดขาดเพราะมันกำลังกำหนดอนาคตของเราสุดท้ายนี้ทางนี้ความสุขในแต่ละวันจะขึ้นอยู่กับมุมมองที่เรามองถ้าหากว่าเราไม่พยายามแก้ปัญหาอะไรเลยปัญหานั้นจะรุมเร้าเราอย่างหนักหน่วงซึ่งเราต้องค่อยๆแก้ไขไปเรื่อยๆจึงจะสมดุลแน่นอนปัญหาเนี่ยก็เหมือนการบ้านเลยผมเปรียบเทียบแบบนี้เป็นประจำและการบ้านนี้ถ้าเราไม่ยอมทำไม่ส่งครูเราก็จะติดรอติดมส.ต่อไป หน้าที่เราก็คือพยายามทำการบ้านนี้อย่างต่อเนื่องให้มากที่สุดใครที่กำลังหลงลืมการบ้านใครที่ไม่รู้คุณอาจจะลอกเพื่อนได้แต่เมื่อถึงเวลาสอบคุณอาจจะสอบไม่ได้ผมอยากให้คุณลองฝึกทำก่อนอยากให้คุณลองแก้ไขในสิ่งที่คุณกำลังเจอมาก่อนแน่นอนชีวิตนี้มันอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่มันอาจจะไม่ได้แย่ที่สุดเช่นเดียวกันการเรียนรู้ในวันนี้มันอาจจะดูไม่สลักสำคัญเท่าไหร่นักแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณผ่านพ้นช่วงนี้ไป คุณจะรู้สึกเสียใจถ้าเกิดสมมติคุณปล่อยเวลาทิ้งโดยเปล่าประโยชน์วันนี้แหละเป็นวันที่สำคัญที่สุดที่ทำให้คุณมองย้อนกลับมาที่ตัวเองว่าเราทำสิ่งนี้ดีที่สุดแล้วหรือยังการทำอะไรให้มันดีพอมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเป็นคนดีมากมายหรือดีเลิศเลอมันเพียงแต่ว่าเราทำให้มันดีที่สุดในแบบฉบับของตัวเอง the best version of me มันเป็นสิ่งที่เราทำดีที่สุดแล้วใช่ไหมในณวันนี้วันนี้เราเป็นคนยังไงวันนี้เรารู้จักตัวเองมากน้อยแค่ไหนเรากระทำในสิ่งที่เราทำร่างกายไม่แข็งแรงมากออกกำลังกายเพียงเล็กน้อยร่างกายแข็งแรงหน่อยก็พยายามหาเวลาออกกำลังกายมากขึ้นหน่อยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นการได้แน่แปรธาตุอย่างสมดุลไม่ต้องทำตามคนอื่นและไม่ต้องฟังคนอื่นมากทำในสิ่งที่ร่างกายและจิตใจกำลังบอกเราอย่างสมดุลและพอเหมาะพอควรนี่แหละจะเป็นจุดที่ทำให้เรามีชีวิตที่ดียิ่งขึ้นอย่างน้อยปัญหาอาจจะไม่หมดไปทั้งหมดแต่มันก็ทุเลาลงอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ